ทีนี้บางท่านบอกเอ๊ะเวลาเราทำธุรกรรมภาษีเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะเคสที่เรายื่นภาษีไว้ขาดถูกไหมครับบางครั้งเนี่ยเราก็หักเกินก็มีนะฮะเวลาหักเกินเนี่ยระบบของกรมสรรพากรปัจจุบันเนี่ยท่านก็ต้องมายื่นค10นะฮะเป็นแบบคำร้องค10ที่เป็นกระดาษแต่ในส่วนที่กรมสรรพากรกำลังพัฒนาและอยู่ในระหว่างการทดสอบปัจจุบันก็จะเป็นในเรื่องของค10ที่เป็นออนไลน์ถามว่าค10ออนไลน์ได้ประเภทภาษีอะไรบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยได้ทุกประเภทภาษีเลยไม่ว่าจะเป็นภาษีหักที่จ่ายนะฮะภาษีบุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่ม อากรสแตมป์ปิโตรเลียมนะฮะมรดกอันนี้ได้หมดเลยท่านสามารถเข้าใช้บริการนี้ได้โดยวิธีการก็คือท่านเข้ามาเลือกหัวข้อบริการคืนภาษีอากรทุกประเภทภาษีวงเล็บว่าค10นะครับ แล้วก็เลือกกดปุ่มเพิ่มคำขอนะครับพอกดปุ๊บ ระบบก็จะทำการเปิดหน้าจอคล้ายๆแบบค10ขึ้นมาโดยท่านจะต้องระบุนะครับว่าท่านเนี่ย เป็นสำนักงานใหญ่หรือเป็นสาขาถ้าเป็นมูลค่าเพิ่มท่านก็ระบุสาขามูลค่าเพิ่มหลังจากนั้นท่านก็ระบุประเภทของการขอคืนนะฮะว่าเป็นคืนภาษีบุคคลนิติบุคคลมูลค่าเพิ่มหรือหักให้จ่ายถ้าเป็นยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างหักให้จ่ายนะครับมันก็จะให้ท่านเลือกว่าเป็นภงดอะไร1 2 3 5 3ถ้าเลือกเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าเป็นเดือนไหนปีไหนนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่ต้องการขอคืนมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็มูลเหตุของการขอคืนเช่น หักซ้ำนะฮะหรือ ไม่มีหน้าที่ต้องหักท่านก็เลือกรายการให้ตรงกับความเป็นจริงนะครับแล้วก็แสดงรายละเอียดรวมถึงถ้าท่านมีหลักฐานนะครับเช่นมีเรื่องใบเสร็จมีสลิปหรืออะไรเงี้ยท่านก็สามารถแนบเข้ามาในระบบได้พอท่านบันทึกเข้ามานะฮะหน้าถัดไปนะมันก็จะให้ท่านยืนยัน หรือท่านบอกเอ๊ะมีรายการไหนที่ท่านกรอกไว้ไม่ถูกต้องท่านก็สามารถแก้ไขได้นะแต่ถ้ามั่นใจว่ารายการนั้นถูกต้องแล้วท่านก็ยืนยันเข้ามาคำขอมันก็จะมาอยู่ในระบบนะฮะกรมสรรพากรก็จะมีกระบวนการในการพิจารณาคืนภาษีนะครับซึ่งกระบวนการในการพิจารณาเนี่ยเป็นกระบวนการหลังบ้านที่จะส่งไปยังสำนักงานสรรพากรพื้นที่หรือพยนะขึ้นอยู่กับประเภทของผู้ขอว่าเป็นลักษณะไหนเป็นถ้าเป็นรายใหญ่ก็จะส่งไปที่พยนะแต่ถ้าเป็นรายผู้ประกอบการธรรมดาก็จะส่งไปที่พื้นที่ที่ท่านมีภูมิลำเนาเจ้าหน้าที่ก็จะทำการวิเคราะห์คืนภาษีให้ท่านต่อไปด้วย แบบแสดงค10หรือค10จะกลายเป็นค20หรือค21อันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับ